สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ดีจะมาคุยกับกับเรื่องสุขภาพของเราค่ะ เพราะว่าเหมือนที่ดีเป็นอยู่อะประมาณประมาณสัก สองสาม วันที่แล้วดีรู้สึกว่าตัวเองจะไม่สบายก็คือมีอาการเจ็บคอขึ้นมานิดนึงนะคะ ถ้าอาการเจ็บคอมาแบบนี้เมื่อก่อนดีก็จะเป็นหวัดนะคะ ก็คืออาการเริ่มต้นของการเป็นหวัดนั่นแหละค่ะ ดีก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยสองปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ดีดูแลสุขภาพมาก็คือดีทานรีบอนมา แล้วก็หลังจากนั้นก็คือสองปี ดีก็ไม่ป่วยอีกเลย ไม่ว่าดีจะทำงานหนักนอนดึกพักผ่อนน้อยที่ผ่านมาคือร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงพร้อมลุยงานมาตลอดเลย แต่ว่าพอเมื่อวานเป็นเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้นะ เราจะเป็นไม่ได้นะ แล้วเราก็แบบว่าเอ่อต้องมีงานต้องมีอะไรต้องทำอยู่ เพราะว่าการเป็นหวัดของดีเนี่ยเป็นแล้วก็คือเป็นหลายวันเลย แล้วก็ทรมานมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการเจ็บคอไอ อาการไอนี่ดีแบบไม่รับไม่ได้เลย ไม่ไม่ชอบ เพราะว่าเหมือนเราทำงานอยู่ในห้องค้าค่ะ นั่งกับลูกค้าถ้าเราไอเนี่ยบางที มันเป็นการรบกวนสมาธิในการดูดูหุ้นของลูกค้านะคะ ก็ ไม่ชอบเลย จริงๆก็คือดีจะให้ความสำคัญ เพราะว่าอะไรจะคุยให้ฟังเพราะว่าอะไรนะคะ ที่ผ่านมาดีทานรีบอนใช่ไหมคะ เราก็จะรู้หลักในการเรื่องเรื่องเรื่องของการเลือกทานโภชนาการที่ร่างกายของเราจำเป็นต้องใช้นะคะ เราเลือกทานเป็นขึ้นนะคะ มีหลักวิธีการในการเลือกทานดีขึ้นนะคะทำให้สุขภาพของเรา ในระยะยาวก็ดีด้วย เพราะว่าจริงๆในแต่ละวันน่ะ สิ่งหนึ่งเลยที่ทุกคนคิดอยู่แล้วที่จะไม่คิดไม่ได้ในแต่ละวันก็คือเรื่องว่าวันนี้เราจะกินอะไร ถูกไหม วันหนึ่งก็อย่างน้อยก็สามมื้ออะจะกินอะไรหรือว่าใครไม่คิดเลยก็ก็ไม่น่าจะใช่เนาะ อย่างน้อยๆก็ต้องคิดบ้างแหละวันนี้แม่ทำอะไรไว้ให้กินถูกไหมคะ ก็คือดีจะบอกว่าไหนๆก็คิดแล้วค่ะ คิดเพิ่มอีกนิดนึงว่าเออที่กินเข้าไปอะค่ะ สารอาหารที่ร่างกายต้องการอะเราทานเข้าไปบ้างหรือเปล่า เราให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารประเภทไหนไปหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเหมือนวันเนี้ยถ้าดีเอ่อเกิดอาการ เหมือนจะไม่สบายขึ้นมา แต่ว่าดีรู้ว่าร่างกายของดีเริ่มอ่อนแอ สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของดีที่ต้องทานน่ะมันเป็นประเภทไหน พวกไหนนะคะ ไปเสริมอะไร โปรตีนไปเสริมเรื่องอะไร ทำให้เราฟื้นตัวได้เร็ว จากที่เราจะป่วย เราก็อาจจะไม่ป่วย หรืออาจจะป่วย แต่ว่าเราก็จะหายเร็วขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะ ไหนๆก็คิดเรื่องกินอยู่แล้วในแต่ละในแต่ละวันก็คิดเพิ่มอีกนิดนึงว่าสารอาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับอะค่ะ เราต้องทานอาหารประเภทไหนบ้างอะไรบ้างนะคะ ทุกคน ดีฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ